สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำมะระขี้นกผัดไข่ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยทำเมนูมะระจีนไปแล้วนะคะ วันนี้ลองมาชวนทำเมนูมะระขี้นกกันบ้างค่ะ วัตถุดิบที่ใช้มีแค่สามอย่าง ก็คือมะระขี้นก กระเทียม แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ เริ่มต้นเราก็จะล้างมะระให้สะอาดนะคะ ผ่าตามยาวแล้วก็ใช้ช้อนคว้านเมล็ดออกค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ มะระขี้นกเป็นผักสมุนไพรที่มีรสขม แต่ว่าก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ โดยในมะระขี้นกก็จะมีสารที่คล้ายกับอินซูลินนะคะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลิน แล้วก็ลดการดูดซึมน้ำตาลได้ดีค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ลดความขมโดยการนำไปแช่น้ำเกลือค่ะ ใช้น้ำสองถ้วยตวงนะคะ ผสมกับเกลืออีกสองช้อนชาค่ะ คนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วก็นำมะระที่เราหั่นไว้ นำลงไปแช่ในน้ำเกลือเอาไว้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับค่ะ ผัดพอให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่มะระลงไปค่ะ ผัดให้มะระสุกนะคะ เสร็จแล้วก็เขี่ยไว้ด้านข้างกระทะค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัดต่อ ผัดนานหน่อยให้มะระสุกๆนะคะ ก็จะช่วยคลายความขมลงได้ ทานได้ง่ายขึ้นค่ะ ใส่ไข่ไก่สองฟองนะคะ อันนี้เราตอกใส่ถ้วยเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยีให้ไข่แตกนะคะ ผัดจนไข่สุกเลยค่ะ พอเริ่มแห้งก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วก็พริกไทยค่ะ โรยพริกสีแดงสดหั่นซอยอีกเล็กน้อยนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ ตักใส่จานทานกับข้าวสวยร้อนๆ สูตรนี้เราจะผัดแห้งๆนะคะ อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ